สวัสดีค่ะ ยุคโควิดแบบนี้ แอลกอฮอล์ต้องมีต้องใช้ หมดแล้วไม่ทิ้งขวดนะคะ เรามาทำงานประดิษฐ์กันค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ตัดขวดแอลกอฮอล์แล้วจะได้ความสูงจากฐาน ห้า เซนนะคะ พักไว้ค่ะ ต่อไปนำหลอดชาไข่มุกมานะคะ ตัดที่ความยาว ห้า เซนค่ะ พับครึ่ง ตัดจากมุมด้านล่างนะคะ ขวา มาสอนต้องการแบบนี้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ชิ้นค่ะ ยี่สิบสอง ชิ้นแล้วนะคะ พักไว้ค่ะ ต่อไปนำขวดแอลกอฮอล์มานะคะ ใส่กาว ได้แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ ก้านลวดสำเร็จนะคะ ตัดที่ความยาว ยี่สิบ เซนค่ะ อันนี้ก็จะเหลือ สิบ เซนนะคะ นำหลอดนมค่ะ หลอดที่เรากินนมมานะคะ รีดด้วยใบเลื่อยเหล็ก นำหลอด นำลวดความยาว ยี่สิบ เซนเสียบเข้าไปค่ะ ได้แบบนี้ นำขวดยาหม่องก็ได้นะคะ ขวดอะไรก็ได้ ทำแบบนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เสร็จแล้ว พักไว้ ต่อไปนำหลอดนมอีกนะคะ ตัดที่ความยาว สิบ เซนค่ะ คลายหลอดด้วยใบเลื่อยเหล็กเหมือนเดิม ใส่ลวดเข้าไปนะคะ หนึ่งอัน ชมก็พับครึ่งค่ะ พับครึ่ง ได้แบบนี้แล้วเนาะ แล้วคุณผู้ชมก็นำปากกามา ทั้งสองด้านเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ใส่กาวไว้ค่ะ พักไว้นะคะ สอนต้องการใช้กบขนาดเล็กนะคะ จะเป็นกบเหลาดินสอหรือว่ากบดินสอเขียนคิ้วก็ได้ค่ะ นำหลอดขนาดหกมิลมา ใส่เข้าไปแบบเอียงนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เสร็จแล้วผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งอีกนะคะ ในแบบนี้นะคะ นำโครงมันที่ทำไว้นะคะ ใส่กาวค่ะ เสียบเข้าไป ที่เราทำไว้นะคะ แบบนี้ แห้งแล้วก็เสียบอีกข้างหนึ่งนะคะ เก้า ก็เสียบเข้าไปค่ะ ในแบบนี้แล้วก็ใส่กาวอีกที่โบนะคะ นำเชือกที่เราทำไว้นะคะ ผูกไปที่โบค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะได้ใส่ Accessory ต่างๆ หรือว่าสายคล้องแมสนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ